WD Blue SN570 SSD รุ่นอัปเกรดจาก SN550 คลิปนี้สนับสนุนโดย WD ช่วงนี้ WD ขยันนะครับออกรุ่นใหม่กันรัวๆเลยนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปก็จะเป็น SN750 SE นะฮะตัวนี้เป็น SN570 ฟังชื่อรุ่นแล้วมันสับสนงงๆอะไรก็ไม่รู้เลขมันกลับไปกลับมานะฮะเอาเป็นว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็น SSD รุ่นกลางๆของทาง WD นะครับก็คือถ้าตัวแรงก็เป็น WD Black นะครับถ้าตัวกลางก็เป็น WD Blue ถ้าเป็นตัวประหยัดก็เป็น WD Green นั่นเองนะครับมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับเจ้าตัวนี้เป็น SSD ขนาด M.2 2280 นะครับที่เป็น PCIe NVMe นะครับเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานในยุคนี้นะครับแต่เอาไปใส่บอร์ด SATA ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องใส่บอร์ดที่เป็น PCIe NVMe เท่านั้นนะครับส่วนความเร็วของเขาก็คือจะเป็น PCIe 3.0 x4 นะครับยังไม่ได้เป็น PCIe 4.0 นะฮะมีขายอยู่ด้วยกัน 3 ความจุก็คือ 250 GB 500 GB แล้วก็1 TB นั่นเองนะฮะ ทาง WD เขาแบบว่าเขาโปรโมตตัวนี้นะครับให้เป็น SSD for creator ประมาณนั้นนะฮะสำหรับ creator คนอย่างผมเนี่ยที่แบบว่าทำคอนเทนต์ทำ YouTube ทำวิดีโออะไรพวกนี้นะครับคือหน้ากล่องเขาเขียนไว้เลยว่า purpose built to spark your imagination นะครับคือแบบว่า นั่นแหละนะครับ for creator ประมาณนั้น วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังหลังจากที่ผมได้ใช้มานะว่าสำหรับงานของผมเนี่ยใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยที่ผมลองนะผมลองกับเครื่องใหม่ล่าสุดนะครับ Intel Gen 12 นะครับสเปคเครื่องก็ขึ้นให้ดูอยู่แถวๆนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ลง Windows เลยก็แล้วกันนะครับการลง Windows 11 ของผมก็เร็วดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ช่วงที่เป็น Windows Update หลังจากลงเสร็จนะครับก็ลองทดสอบน้องนิดนึงนะครับลองทรมานน้องกันสักหน่อยนะฮะก็คือระหว่างที่มัน Windows Update อ่ะ ผมก็ไปโหลด Steam โหลดเกมมาลงนะครับ แล้วก็ไปโหลดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Blackmagic DaVinci Resolve Studio มาลงพร้อมกันนะครับ ลงพร้อมกัน 3 อย่างในทีเดียวนะครับ ก็มีดิสร้อยให้เห็นบ้างเป็นบางช่วงนะครับ แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆ ที่แบบว่าทุกอย่างมันพร้อมกันจริงๆ แล้วมันก็ตกลงมาเป็นปกตินะครับ ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ แต่การใช้งานจริงก็คงไม่มีใครใช้โหดอะไรขนาดนั้นมั้งก็คงทำทีละอย่างครับ หรือมีใครใช้นะครับเอาเป็นว่าใช้งานทั่วไปผ่านได้สบายๆนะครับ ต่อมามาดูการใช้งานของผมกันบ้างดีกว่านะครับทำเพจตอบอะไรพวกนี้นะครับ ตัดวิดีโอนะครับ เริ่มต้นที่อย่างแรกเลยที่เราจะทดสอบเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือการก๊อปไฟล์นั่นเองนะครับ การก๊อปไฟล์ของผมนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยทำก๊อปไฟล์ลงไปทีเดียวแบบรวดเดียวนะครับ รอบนี้ผมลอง100 กิกนะครับ ตอนแรกมันก็วิ่งมาได้เต็มความเร็วของมันนะครับ จนกระทั่งถึง 20 กิกะไบต์นะความเร็วก็จะตกเหลือประมาณ 500 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับ เนื่องด้วย cache มันเต็มนั่นเองนะฮะ SSD พวกนี้มันมี cache เนาะ พอ cache มันเต็มความเร็วมันก็ตกนะครับ ซึ่งอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ คือถ้าคุณอยากจะแรงกว่านี้นะครับ คุณก็ต้องไป WD Black นะครับ ตัวนี้เป็น Blue ต่อมานะครับในการก๊อปไฟล์ออกนะครับ เอาไฟล์ออกจากตัว SSD ตรงนี้ผมมองว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันไม่รู้จะเอาอะไรมามีปัญหานะครับ ความเร็วที่ได้ก็คือประมาณ2 กิกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะ ทีนี้ การก๊อปไฟล์เนี่ยนะครับความเร็วที่ได้จะแตกต่างกันไปตามชนิดไฟล์นะครับซึ่งไฟล์ที่ผมทดสอบส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอจากกล้องวิดีโอของผมนะครับถ้าเกิดบอกว่าคุณเป็นไฟล์ชนิดอื่นความเร็วที่ได้ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับต่อมาเรามาดูผลทดสอบที่เป็นตัวเลขจริงๆจากโปรแกรมทดสอบกันบ้างดีกว่านะครับผมใช้โปรแกรม CrystalDiskMark ในการทดสอบ ค่าที่ได้ Sequential Read จะอยู่ที่ 3,533 Sequential Write จะอยู่ที่ 3,048 Random Read จะอยู่ที่ 749 และ Random Write อยู่ที่ 519 เมกะไบต์ต่อวินาทีนั่นเอง คือทาง WD เขาเคลมมาว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็น SN50 Upgrade ก็คือเร็วกว่าดีกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบอกว่าเอาผล test มาเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นไปตาม WD ว่าเลยนะครับ ก็คือมันเร็วกว่า SN550 นั่นเองนะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับ WD เริ่มทำการบ้านมาดีแล้วในเรื่องนี้นะครับ อุณหภูมิหลังจากที่ผมทดสอบทุกอย่างนะครับ ทั้ง test โปรแกรมนะครับ ทั้งก๊อปไฟล์ ทั้งลง Windows อะไรพวกนี้นะครับ ทั้ง 3 อย่างเนี่ยผล test อุณหภูมิจะสุดอยู่ที่ประมาณ 50 50 นิดๆนะครับ เรียกได้ว่าไม่ร้อนมากนะครับ แต่การทดสอบของผมเนี่ยเป็นการทดสอบที่ว่าใส่ในเครื่องเดสก์ท็อปนะครับ วางลงไปบนเมนบอร์ดตรงๆ ใส่ลงไปในสล็อต M2 ของเขานี่แหละ แต่ไม่ได้ปิด heatsink ทับลงไปนะครับ ก็คือยังเป็น SSD เปลือยๆอยู่นั่นเอง ตรงนั้นก็จะมีแค่พัดลม CPU ที่เป่าลมผ่านนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป่าลงไปที่ SSD ตรงๆขนาดนั้นนะฮะอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเจ้าตัว SSD ตัวนี้เป็น SSD แบบ Single Side ก็คือด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ใครจะไปติด heatsink แปลกๆ ไปใส่กับเครื่องแปลกๆ ก็สามารถใส่ได้สบายๆนะครับ ด้านหลังไม่ติดอะไร ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะจบนะครับ WD เขาฝากบอกมาว่าเจ้า SSD ตัวนี้นะครับ SN570 ตัวนี้จะมีขายครั้งแรกในงาน Commart ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในคอมพิวเตอร์เซ็ตที่จะมีขายเฉพาะในงาน Commart ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะขายอะไรยังไงคอมเซ็ตยังไงลิงก์อยู่ในคำอธิบายวิดีโอนะครับ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะติดตามช่องผมก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ และสุดท้ายคลิปที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นะฮะก็ได้ลองตัดลอง render บน SSD ตัวนี้แล้วนะฮะก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรไม่ค้างไม่กระตุกไม่อะไรแบบนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆ สวัสดีครับ